ลูกสาวตามตัวไปเขาไม่ส่งให้สักบาท ข้างร้านค้า คิดแล้วเช้า 1,870ของยายจันจ้าแม่คุณ
นี่ก็เป็นบ้านของยายจัน
อยู่บน
ขอให้แม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะแม่เลย
ถนน เดินบนเส้นทาง ทุกของชาวบ้านเราจะไป เพื่อเป็นสื่อกลางสร้างขวัญกำลังใจ จะตามคุณไปด้วยใจห่วงหา หลากหลายเรื่องราวที่ได้พบเจอ เป็นสื่อเสนอเพื่อให้รู้ที่มา สร้างความเข้าใจ ให้ผู้ใหญ่ได้ช่วยปัญหา เพื่อคนด้อยกว่าได้ความเท่าเทียม ดังสายรุ่งงามวัฒนธรรมประเพณีต่างเผ่าหลากหลายวิธี ทำข่าวเพื่อการสืบสาน อุปสรรคใดๆภัยร้ายทุกทางไม่หวั่นสถานด้วยใจที่มุ่งมั่น ค้นหาความจริง อยู่บนถนน เดินบนเส้นทาง ต่อเติมความหวังด้วยรอยยิ้มทุกคน ได้ต่อลมหายใจ ทำข่าวอยู่ข้างถนน เพื่อให้ทุกคน ได้สู่สังคมที่ดีงาม ดังสายรุ่งงามวัฒนธรรมประเพณีต่างเผ่าหลากหลายวิธี ทำข่าวเพื่อการ สืบสาน อุปสรรคใดๆภัยร้ายทุกทางไม่หวั่นสถานด้วยใจที่
ปลื้มนะครับไม่เคย นะครับปลื้มใจนะครับคุณตาปลื้มใจนะครับ
ค้นหาความจริง
อ๋อนะครับ ปลื้มอกปลื้มใจนะครับดีใจ
อยู่บนถนน
เดี๋ยวจะล้มนะครับระวังนะครับ
เดินบนเส้นทาง
ได้มาช่วยเหลือตา
ต่อ
ตาเนาะ
แล้ว
เติมความหวังให้รอยยิ้มทุกคน
มาช่วยตาเนาะอาจจะเล็กๆน้อยๆนะครับก็
แต่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่ไม่มี
แต่ก็ยิ่งใหญ่ กับคนที่
ได้ต่อลมหายใจ
ขัดสนบางคนที่
ใช่คนที่ขัดสน
ทำข่าวอยู่ข้างถนน
มีเขาก็เรียกแบบนี้เล็กๆน้อยๆแต่คนที่ขัดสนจริงๆนะครับก็
เพื่อให้ทุก
เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อยู่ได้หลายวันหลายมื้อ่นะครับ
ใช
ได้สู่สังคมที่ดีงา
ก็ เราก็ดีใจกับทุกคนที่
ม
ร่วมอนุโมทนากับปู่แสนคำนะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับผมสา
สาธ
สาธุนะครับสาธุนะ
ุ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมประวัติวันวินนะครับ ก็ได้เดินทางมากับ ปู่แสนคำนะครับในการแจกทานให้กับคน ยากไร้หรือผู้ยากไร้นะครับ วันนี้นะครับก็ได้แจกทานที่เขตอำเภอสังขะนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ทั้งหมดอยู่ที่100 ชุด ก็ที่ลูกศิษย์ลูกหาของปู่แสนคำที่ท่านได้ เล่าได้กล่าวได้พูดบอกผมมาตลอดว่ามีลูกศิษย์ลูกหาร่วมด้วยช่วยกันมานะครับ จากต่างประเทศนะครับ จากในประเทศนะครับ วันนี้นะครับก็ปู่แสนคำก็ได้ทำภารกิจอย่างยิ่งใหญ่นะครับ อาจจะ เป็นดูแล้วเล็กๆสำหรับคนบางคนแต่สำหรับปู่ที่ได้ทำมาและก็ชาวบ้านที่ยากไร้ที่ได้ทำนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ อิ่มเอิบอิ่มใจบางคนก็ไม่เคยได้รับก็ได้รับ แล้วก็วันนี้นะครับก็อยาก ถามปู่แสนคำว่ามีความรู้สึกยังไงกับการได้แจกทานในครั้งนี้ครับ
วันนี้ก็เป็น ปิติยินดีแล้วก็มีความสุขมากที่ได้มา แจกทานบารมีเพราะว่าเป็นมหาทานกุศลอันยิ่งใหญ่เราได้ช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะคนที่เขา ไม่มีคนที่เขาลำบากคนที่เขาบางคนก็
ไม่เคยได้รับ
ไม่เคยได้รับบางคนก็ร่างกายไม่สมบูรณ์เนาะพอเขาได้รับแล้วเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขเราเป็นผู้ให้
ครับ
ได้ทั้งความสุขผู้ให้และผู้รับนั่นแหละคือบุญเราปรารถนาแค่บุญเท่านั้นแหละปรารถนาความสุข แค่นั้น